แฟนคลับฮ่องกงคนนั้นให้อะไรอีก คนไหนครับ <laughs> หมายถึงมิสเตอร์แอร์เมสเหรอ หัวมิสเตอร์แอร์เมสคือหนูตกใจมาก ของขวัญ ที่เขาให้มามันแบบ มันเยอะมากๆอ่ะทุกคน มีรองเท้า มีรองเท้า ไอ้มีหนึ่งคู่รองเท้าแตะสีม่วง หนูจะบอกว่าหนูจะหนูหนูหนูเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ มันเป็นอันนี้ ตอนแรกหนูก็สงสัยว่า เอ๊ะมันคืออะไร มันคืออันนี้อ่ะ สีม่วง <laughs> มันคือรองเท้าสีม่วง ม่วงแบบ ตอนแรกหนูเปิดมาหนูก็ตกใจว่าแบบ ม่วง แต่ว่าก็คือเข้าใจว่าแบบมันเขาเข้าใจว่าเราเราก็ชอบสีม่วงมันก็คือ โอเค แบบก็สีม่วงก็สวยไปอีกแบบครับ <laughs> ใช่เขาก็ให้อันนี้แล้วก็ อืมมี มีนาฬิกา นาฬิกาก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่หนู อืมก็ถือมาสามถุงใช่ไหม ว้าวหนูหนูยังไม่ได้ใช้มันไง หนูก็เลยเออเอาไว้นั่นก่อนก็ได้ แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้ก็สีม่วงใช่ไหม อันนี้ก็สีม่วง แต่ว่าหนูใส่ยังไม่ได้ หนูต้องเอาไป เอาไปตัดก่อนเพราะว่าไปเจาะรูเหรอ เอาไปเจาะใช่ไหมมันใส่ไม่ได้ ใส่ให้รู้ว่าชอบสีม่วง แต่ที่หนูตกใจมากที่สุดก็คือกล่องนี้ อะ แต่เหมือนจะไม่มีแล้ว อ้าว ไม่มีแล้วอ่ะ กล่องนี้เป็นกล่องที่หนูตกใจมาก คือหนูเปิดกับพี่ชาตรงหลังเวที คือหนูเข้าใจว่า น่าจะเป็นผ้า ผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าทุกกล่องมันผูกโบหมด มันจะมีแค่กล่องนี้อ่ะ ที่ ที่ไม่มีไม่มีโบ หนูก็แกะใช่ไหมมัน หนูก็ แกะแล้วก็เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นถุงอย่างนี้อยู่ทุกคน แล้วหนูก็เลยแย้ม มันก็มีเงินสดอยู่ในนี้ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่มากพอสมควรที่แบบก็ตะโกนกันอยู่หลังเวทีว่าแบบ <gasps> เอออย่างเงี้ยแบบคือตกใจมากๆ คือหนูไม่คิดว่ามันจะแบบมันจะเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็แบบเป็น say thank you เขาไปแล้ว แต่ก็แบบบอกเขาอยู่ว่ามันมันก็เยอะมากๆ แต่ว่า นั่นแหละ ใช่ ก็ก็ตกใจแบบตกใจเยอะ เยอะเลยอะตังตังแบบเยอะเยอะเลยอะเป็นจำนวนที่เยอะ <laughs> ไม่ถึงใครจะบ้ามาให้เงินเป็นล้าน ก็คือก็ก็หลักหลักแสนค่ะหลักแสนใช่ก็คือ say thank you เขาไปแล้วแล้วก็รู้สึกเกรงใจเขามากๆเขาแบบมาไกลอะไรเงี้ย แล้วก็ของขวัญจากทุกคนก็คือ ชอบทุกชิ้นเลย ไม่ใช่ว่าอันนี้ อันนี้คือมันมันก็ ไม่ใช่ว่าแบบหนูเอาอันนี้มาอวดแล้วหนูรู้สึกว่าของขวัญอันอื่นก็คือดีทุกหมดทุกอันแม้แค่แหวนวงเดียวหนูก็รู้สึกว่า happy แต่อันนี้ที่คือที่หนูให้ดูเพราะว่าตกใจจริงๆหนูไม่อยากจะเอาแต่มันมีทางไง แต่แบบหนูเกรงใจเขามากเลยนะหนูแบบหนูเป็น feel แบบ เฮ้ยเยอะเกินไปไหมอ่ะแบบเยอะมากเลยมัน เยอะมากเลยนะนั่นแบบ ไหนจะนาฬิกาแบบหนูไปดูราคาแล้วมันก็แบบ นาฬิการองเท้า เงินสดอีกอะไรอย่างเงี้ย แบบเกรงใจมากแต่ก็ขอบคุณนะคะ